อ้าวช่วงนี้กระแสน้ำมาสายโหดเขาเรียกกันนะคะหนูจัดให้แล้วนะคะเหลือไม่กี่ชุดแล้วนะกับชุดคันอิเล็กต้าเวทโหดโอ้ขออนุญาต นี่มาเข้ามาดูใกล้ๆกันหน่อย ชุดที่ หลายๆคนเรียกร้องให้ถ่ายกันนะคะแต่ว่าไม่ทันจะได้ถ่ายก็จะหมดแล้วนะคะมันเป็นชุดอเนกประสงค์นะคะแต่ข้อดีของเขาคือ weight คันเบ็ดเนี่ยค่อนข้างจะสูงนะคะก็คือเป็นคันเบ็ดที่แบบกาไฟ weight สูงสุดเท่าที่หนูหามาขายได้แล้วนะคือยี่สิบสี่สิบปอนด์อ่าเดี๋ยวลองถอยหลังไปนิดนึงดูซิว่า คันเนี่ย weight ยี่สิบสี่สิบที่เป็นกาไฟดีๆมันเด้งไหม ดูดิคะ เด้งสะใจนะคะตีหัวตีกระชากพวกสายตีปลานะคะตีปลาเนี่ย สบายนะคะหายห่วง มาดูใกล้ๆกันเลยมา เจ้าตัวนี้เป็นตัวสร้างชื่อของคันอิเล็กต้าอีกอีกรุ่นหนึ่งเลยนะคะเพราะว่า มันราคาไม่แรงนะคะ ตัวเนี้ยเขาใช้ตัวแบงค์ตัวเดียวกับตัวแพงนะคะแต่ว่าเขาลดเรื่องเอ่อ ด้ามจากไม้ก๊อกเนี่ยมาเป็นโฟมซึ่งหนูมองว่าเอ้ยมันก็ดีนะมันเป็นทรง slim ที่แบบจับแล้วมันไม่เลอะง่ายนะคะราคาก็ประหยัดลงมาต้องห้าร้อยบาทนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยชุดเนี้ยมันเลยอยู่แค่ สองพัน ต้นๆนะคะได้ของเกรดพรีเมียมเลยนะในราคาที่จับต้องได้แล้วก็ weight สูงเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าที่เล่นแบบสายตีกระชากจะชอบกันมากนะคะหรือว่าสายสวายบ่อปลาบึกบ่อเงี้ยคันนี้เคยมีลูกค้าเอาไปลงปลาบึกมาแล้วนะคะก็ไซส์สามสิบกว่ากิโลอัดมันน่ะแต่มันไม่ใช่อัดแบบคันสั้นๆหนูไหมมันก็ต้องอัดแล้วก็เดินงัดเดินงัดอะไรอย่างนี้นะคะ ชุดที่จัดนี่จะเป็นชุดคันเก้าฟุตนะคะซึ่งเป็นความยาวที่ขายดีที่สุดนะคะ weight สาย พี อี เออ weight สายลายเนี่ยยี่สิบสี่สิบนะคะ ตีเหยื่อสี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนะสวยๆนะคะไกก็ทนทานแข็งแรงนะคะประกบคู่กับเจ้ารอกนี่ขวัญใจมวลมหาประชาชนนะคะ WEEBASS IRON นะคะเบอร์ ห้าพัน ได้น็อกแต่งนะคะตัวนี้ขายดีนะคะลูกปืนเยอะนะคะเบรกสูงถึงสิบสองกิโลนะคะห้าบวกหนึ่งลูกปืนนะคะรอบเกียร์ห้านะคะจัดครบชุดเนี่ยพร้อมส่งนะคะ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทต่อชุดเลยนะคะให้พิเศษไปเลยจริงๆอ่ะถ้ามันไม่ลดมันจะอยู่ประมาณ สองพันหกร้อยเก้าสิบ นะคะแต่หนูอ่ะลดคันลดรอกให้ลูกค้านะคะเหลือ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทพร้อมส่งแถมสายเอ็นบิ๊กเกมให้ด้วยนะคะ ไปแล้วลูกค้ามารอหน้าร้านเยอะมากเลยงัดโหดๆเหมือนเมื่อกี้นะคะจัดด่วนๆนะคะสำหรับลูกค้าที่เล่นชายทะเลเนี่ยอยากได้รอกลื่นๆดีๆคันไม่แรงมากนะคะไม่ต้องไปถึงชุดละ สามพันห้าร้อย อย่างเงี้ย ลื่นๆดำทองเอ่อแดงทองคันสีดำทรงสลิมนะคะหล่อๆนะคะ แนะนำให้จัดเจ้าชุดนี้นะคะด่วนนะเหลือแค่สิบชุดสุดท้ายเท่านั้นนะคะครบชุดพร้อมส่ง สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะแถมสายเอ็นเจแปนให้ด้วยเอาไปแบบไปใช้ได้เลยนะคะรอกเปลี่ยนมือหมุนซ้ายขวาได้นะคะ รอกเป็นแขนเกลียว เป็นระบบแขนเกลียวโห ถ้าซื้อแยกนะคะ เฉพาะรอก หนึ่งพันเก้าสิบ บาท คิดดูดิ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทให้แขนเกลียวแล้วนะ ไม่ใช่แบบเสียบแล้วก็ไปล็อกอีกด้านแล้วนะคะ เวลาจะเปลี่ยนซ้ายขวาก็เปลี่ยนสลับได้เลยนะคะ แถมน็อตแต่งให้ด้วย จริงๆเจ้าน็อตตัวเนี้ยแพงนะพี่ น็อตตัวเนี้ยจริงๆอ่ะ น็อตอย่างเดียวก็สี่ร้อยกว่าบาทแล้วนะคะ อันนี้เขาใส่มาให้แล้ว พอเรามันจับมันก็จะง่ายนะคะ ทำให้ชุดเนี้ยประหยัดขึ้นเยอะนะคะสำหรับลูกค้าที่แบบเอ้ยพี่ผมงบน้อยหน่อย หนูแนะนำให้จัดชุดนี้นะคะ หล่อๆ คิดดูวางเรียงกันสักสี่ห้าชุดอยู่ที่ทะเลอย่างเงี้ย หล่อๆแน่นอนนะคะ จัดด่วนนะคะ มีจำนวนจำกัดนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook หทัยฟิชชิ่งสุขุมวิทแปดสิบห้าด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ